แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดได้ออกกับไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่าตัวเราจะเป็นแบบว่าค่าตัวแพ็คคู่อะไร
คูณสองเลย
โอ้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
สำหรับเราทราบเรื่องนี้แบบว่าแบบมีผู้จัดการหรืออะไรเงี้ยคุยมั้งไหมครับเกี่ยวกับเรื่องค่าตัว
ไม่ค่ะ ก็ไม่ได้คุยอะค่ะ ปกติผู้ใหญ่จะคุยให้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำงานตามหน้าที่เขาก็แบบจะเขียนคิวไว้ใน calendar ใน ไอโฟน อยู่แล้วอะค่ะ
สำหรับเราคิดว่าเราฮอตไหมครับช่วงนี้แบบว่าเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นที่แบบว่าจับตามอง
มันก็คงเป็นกระแสช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้มีการคุยกับไผ่ไหมครับ
จริงๆถ่ายงานร่วมกันแต่ว่าก็ไม่
ต่อต่อ
<laughs> กับต่อค่ะก็ ก็ถ่ายงานร่วมกันค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีเวลามานั่งคุยอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีอยู่แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆก็อยากให้จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ปกติแหละเล่นเล่นด้วยกันก็ต้องมีกระแสจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนนี้จำนวน เอฟ ซี เพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากกว่าเดิมไหมครับ
อืมจากตอนไหนล่ะ ถ้าจากตอนแรก ๆ ก็ต้องมากกว่าเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะแบบว่าเหมือนแบบ stable อะเขาเรียกว่าอะไรคงที่อะค่ะ ตอนนี้ก็แบบว่าไม่ไม่รู้เพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เวลาเราไปไหนมี feedback กลับมาไหมครับว่าต้องแบบว่าเจอสไปที่ไหนก็ต้องมีไผ่อะไรอย่างเงี้ยมี
ก็มีนะถามว่าไผ่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอ๋อไผ่เขาทำงานอยู่ <laughs> เขาทิ้งหนูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนเรียกชื่อสไปมากกว่าชื่อเดิมของเราเลย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่แบบเราก็ดีใจนะคนดูแบบฮอร์โมนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกระแสดีอะค่ะ
แต่ตัวเราซีเรียสไหมครับที่คนแบบว่าจับตามองเรื่องค่าตัวอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะก็เป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ กับการทำงานแล้วก็คนก็อาจจะแบบมองว่าเออเนี่ยช่วงนี้มีกระแสก็ต้องค่าตัว up หน้าแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวว่าทางอีเวนต์จะเข้าใจผิดไหมครับแบบว่าเออค่าตัวเพิ่มขึ้นนะจะไม่กล้าจ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่เดี๋ยวเขาก็คงคุยกันเองอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง อะไรนะคะ
เพิ่มขึ้นจากเดิมไหมครับ
ค่าตัว
ที่เมื่อก่อน
จากเดิมจากเดิม
จากเดิมก็ล่วงตั้งแต่หนูเล่นเล่นเล่นเอ่อฮอร์โมนมาก็เพิ่งมีอีเวนต์นะมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่าไม่น่ามีเพิ่มขึ้นนะคะ
เขาบอกด้วยความฮอตของเราอะไรอย่างงี้แฟนเก่าแฟนอะไรอย่างงี้สลัดทิ้งเลยอะไรอย่างงี้มาเป็นโสดสาวโสด
ไม่โดนทุกอีเวนต์แล้วก็ตอบเหมือนเดิมทุกอีเวนต์เลยนะตั้งแต่อีเวนต์แรกก็คือ ก็คือบอกไปแล้วว่าเป็นเพื่อนสนิทกันในรูปในอินสตาแกรมก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็คือมันมีคลิปออกมาค่ะเป็น วี อาร์ So ซึ่งหนูก็บอกว่าเออพี่คะมันเคยเป็น Puppy Love ค่ะ ซึ่งเราอ่ะก็แบบด้วยระยะเวลาที่เราคุยกันอ่ะ มันก็มากพอสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบคือสองปีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ คือคนอาจจะคิดว่าเออมันยังน้อยสำหรับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวหนูหนูก็เป็นเด็กเขาก็เด็กคือมันเป็นอารมณ์วัยรุ่นนะคะมันก็ยังมีคำนิยามคำว่าแฟนมันแตกต่างกันอยู่แล้วอะค่ะ คือพี่แต่ละคนก็โตขึ้นก็มีคำนิยามว่าแฟนแตกต่างกันถูกไหมคะคือหนูตอนนั้นก็อาจจะมีคำนิยามว่าแฟนที่มันแบบเป็นแบบนี้แล้วก็ซึ่งพูดไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรากดดันไหมครับที่คนมองว่าเราดังแล้วก็เชิดใส่แฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ ก็ยังคุยกันอยู่ยังปรึกษากันอยู่หนูก็ยังคุยกับเขาอยู่ แล้วก็ ยังเจอพ่อแม่เขายังไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยพ่อแม่หนูกับพ่อแม่เขาก็สนิทกันก็คุยกันแล้วก็นัดกินข้าวกันบ่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ
ความสัม
มันก็ถ้าคุยกันมันก็ต้องโสดอยู่แล้วแต่คือหนูก็บอกว่าหนูก็ยังคุยกับเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสจะกลับพัฒนาหรือว่ามาเป็นมากกว่าแฟนไหมคะ
ก็ยังยังก่อนดีกว่าค่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ